มองเลย แล้วมอไซค์มันขับมาพอดี
ผีเสื้อนะคะให้แม่ฮายัตขึ้นให้แล้วนะคะ
ลงปุ๊บไปคล่อมมอไซค์ก็เฉยแล้วหันหน้าประชันกันอย่างนี้เลยมอไซค์อะ
ของแม่มานพแม่ทองทองนะคะ แล้วก็ พี่เหมียว
แม่เรื่องจริง ขอบคุณครับ
ไปพอดีเลย
ขนมเปี๊ยะ
หนูข้ามฟุตบาทไงหนูจะไม่ลงพื้นใช่ไหมหนูข้ามขึ้นไปข้างบนใช่ไหม
จองบัตรไปแล้ว 7 ใบเหรอ กลับขอบพระคุณงามๆครับ
ข้ามข้างบนจากมอเตอร์ไซค์มาหนูคล่อมข้างหน้ามอเตอร์ไซค์แล้วพ่อมแทนเขาเลยอ่ะ
จองทันด้วยเหรอครับ ให้น้าปลาจองอ๋อมีสายเนี่ย เข้าแม่จะเข้ายังดันไม่สุดจะบอกไม่เข้าเลยเข้า นี่ใส่ไปได้ข้อนี้ซึ่งบอกไม่เข้าไม่เข้า
เนี่ยหนูอยู่หน้าเวทีเขาบอกพูดเสียงไม่ดังแต่โทรคุยกับหนูเสียงดังมาก
เองจะหาเรื่องคุยหาเรื่องคุยมัน หน้าแดงเลย
แต่โทรมาเสียงดังมาก
ขอบคุณครับแม่
เขาบอกอยู่หน้างานบางทีเขาคุยเยอะแล้วเสียงเขาแห้งแล้วไง
คิดถึงจ้ะแม่ จ้าขอบคุณจ้ะแม่
<laughs>
ไม่รู้หนูหรือแม่ที่ป่วยไม่รู้เสียงมันเบาเบาแม่
ยาหอมนะป้าอยู่บนเวทีจ้าชื่นใจแล้วจ้า
จองเก้าอี้ยังแม่จองในที่นั่งยังคอนเสิร์ตอะ
จองเก้าอี้
จองพร้อมแม่อาลีนั่งที่ไหน จำไม่ได้แล้วจองไปก่อน
ไม่รู้
ว่าไปอีกทีหนึ่ง
<laughs> ที่นั่งไว้ที่หลังกันนะแม่
ขอบคุณครับ
ยังไม่วางติ๊กให้เลย
ขอให้ได้อะขอให้ได้
คุณจ้ะแม่
ขอให้ได้อย่างเดียว
จองบัตรคอนเสิร์ตยังครับถามทุกคนนะ
<laughs>
จ้างคนไหนรู้จองไปก่อน
แม่นี่แม่จองนี่กันก่อนเลยบอกให้หนูโทรติดก่อนนะแม่
ขอบคุณครับ ขอแค่ได้เข้าก่อน
พี่เอาไว้ที่หลัง
จองบันได ไม่ได้แม่หนูจองแล้วบันได
โอ้โห
จ๋าแม่ขอบคุณครับมีบัตรยืนไหมแนะนำให้พกเสื่อมาให้เหรอครับ อันนี้ทำเองเหรอแม่ทำเองเลยเหรอตะกร้าใช่ไหมที่ทำเอง
ขนม
อ๋อเขาต้องมัดทำเองตะกร้าซื้อเข้ามา นึกว่าทำตะกร้าเอง
<laughs> เออ
ขอบคุณครับ นี่ไหนนะโอเค ไปเราไปกันต่อยาวๆเลยจ้า เริ่มดีขึ้นมาหน่อยแล้ว
เดี๋ยวรอให้หนูได้แผนผังที่มานะคะเดี๋ยวหนูติ๊กที่ให้นะทุกคนใจเย็นๆเรื่องที่นั่งนะคะทางค่ายยังไม่ทักมานะคะ
หนูว่าเล็กไปอ่ะ แม่ พี่เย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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิพี่เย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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิ
แม่ปัตตานีโทร500สายอ่ะ
หากว่าคุณรัก
บางคนโทร 800จ้ะมีเยอะก็อีกแต่ก็ยังไม่ติด
ปากดวงใจปองแต่ถ้ามัวนั่งมองฉันก็ขอติดใครเข้ามานี่ติดเข้ามาสิถ้าจะรีรักษาต้องก้าวไว้ลูกละครนะถ้าจะให้ไว
ทำไมไม่เอาหลานมา
ค่อยค่อยทุกรักมันหวานขึ้นมาได้หากว่าชอบฉันมันมาเอาใจจะไปไห
อินซอฟ อินซอฟ
ลูกไก่ในกำมือขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิ
วันนี้นะคะ วันนี้รับค่าแก้รอนะแม่นะพรุ่งนี้หยุด1 วันนะคะ วันนี้ใครจะมอบค่าแก้รอแม่ทักมาเลยนะคะ โอนแล้วแจ้งได้เลยนะแม่นะ
มากกันหน้าลุ้นหุ่นกันเจ๋งแจ๋วเชื่องนะแมวหัวนอนในกุฏิให้คนมือแฟนขูดมะพร้าวดิบบีบกะทิเมื่อไร จะได้มันก็ตัวรักเขาเฝ้าแต่มองตาห่างตั้งว่าสองวาโทยังขาสั่นเกิดมาเป็นชายมาหัวอายกันอีกกี่วันจะได้ ขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิ
แม่รัตดา500ค่ะ ขอบคุณแม่รัตดานะคะ500จ้า
ไปกันต่อจ้า